สวัสดีค่ะมารับฟังเรื่องย่อของละครทองประกายแสดกันค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องราวของเด็กผู้หญิงชื่อทองดี ทองดีเป็นเด็กสาวที่สวยมีความทะเยอทะยานใฝ่ฝันอยากเป็นดาราเพื่อถีบตัวเองออกจากชีวิตเซ็งเคร่ง ทองดีใฝ่ฝันที่อยากจะมีชีวิตกินหรูอยู่สบายแบบสาวชาวกรุง ซึ่งตัวเองเติบโตมากับครอบครัวที่ขาดความรักความอบอุ่น และได้ช่วยเตี่ยกับแม่ขายอาหารและกาแฟที่ตลาด ทองดีมักจะถูกแม่ด่าและจิกหัวใช้งานตั้งแต่เช้ายันค่ำไม่เคยได้เงินแม้แต่บาทเดียว คงเป็นเพราะเธอไม่ใช่ลูกแท้ๆของเตี่ยและแม่ แต่เป็นหลานที่แม่เก็บมาเลี้ยงไว้ใช้งาน และส่งเรียนหนังสือจนจบชั้นป.6 ด้วยทองดีเป็นคนที่สวย เตะตาผู้ชายทุกคนในละแวกบ้าน แต่ทองดีก็เป็นคนที่มักจะหวงตัว เชิดใส่ใครต่อใครที่มาตอแย ยกเว้นพิสุทธิ์ซึ่งนอกจากพิสุทธิ์จะเป็นคนหน้าตาดีมีการศึกษาแล้ว ยังเป็นลูกข้าราชการในจังหวัดอีกด้วย พิสุทธิ์เป็นนักศึกษาหนุ่ม ชอบมาเล่นกีตาร์ร้องเพลงจีบเธอ โดยแทบไม่สั่งอะไรกินเลย ทำให้ทองดีรู้สึกภูมิใจ เพราะเขารักและห่วงเธอมาก ทองดีอยากมีชีวิตที่สุขสบายกับเขาบ้าง จึงวาดฝันว่าพิสุทธิ์จะทำให้ชีวิตของเธอดีขึ้นกว่าเดิม พิสุทธิ์ได้ตั้งชื่อให้ทองดีใหม่ว่าทองประกาย ความรักของทั้งสองคนสุกงอมขึ้นเรื่อยๆ พิสุทธิ์ได้มานอนค้างที่บ้านของทองดีบ่อยๆ โดยที่แม่และเตี่ยไม่รู้ เสน่ห์ของทองดีทำให้พิสุทธิ์เสียการเรียน วันหนึ่งเตี่ยที่ป่วยเป็นวัณโรคอยู่ก็ขาดใจตาย เตี่ยเมตตาทองดีมากกว่าแม่ หลังจากงานศพผ่านไปแล้ว พิสุทธิ์ก็ยังคงแอบมานอนค้างอยู่ที่บ้านทองดี ทองดีอุ่นใจเพราะยังมีพิสุทธิ์อยู่เคียงข้าง จนแม่เธอจับได้ และขับไสไล่ส่งทองดี ทะเลาะกันใหญ่โต ทองดีทั้งโกรธและเสียใจ แม่ไม่เคยรักเธอไม่เข้าใจเธอ จนถึงขั้นลงไม้ลงมือกัน แม่ล้มลงหัวกระแทกพื้นเลือดอาบหน้า และกรีดร้องให้คนช่วย หาว่าทองดีจะฆ่าเธอ ทองดีเลยหนีออกจากบ้านไปพร้อมกับพิสุทธิ์ที่กรุงเทพและได้มาเช่าโรงแรมราคาถูกในย่านที่มีผู้หญิงหากิน และเมื่อเข้ามาอยู่ในกรุงเทพไม่นาน พิสุทธิ์ก็เปลี่ยนไป จนทองดีต้องรำคาญ เขาไม่ร่าเริงเหมือนเดิม คิดแต่อยากจะกลับบ้าน เขาอ่อนแอเกินไปสำหรับผู้หญิงอย่างทองดี วันหนึ่งทั้งคู่ทะเลาะกันอย่างรุนแรง และด้วยความรัก ทองดีเลยออดอ้อน ง้อพิสุทธิ์ พิสุทธิ์ใจอ่อนเพราะเขารักเธอมาก แต่แล้วโชคชะตาก็พลิกผัน เมื่อพิสุทธิ์ถูกรถชนตาย หลังจากพิสุทธิ์ตาย วีรชัยผู้จัดการเล็กๆ ก็ยื่นมือเข้ามาช่วย วีรชัยแอบหลงรักทองประกายตั้งแต่แรกพบ และแอบเฝ้าดูเธอตั้งแต่เธออยู่กับพิสุทธิ์ และเมื่อรู้ว่าพิสุทธิ์ตายก็เลยเข้ามาสานสัมพันธ์กับทองประกาย ทองประกายเห็นว่าวีรชัยเป็นที่พึ่งเดียวของเธอ จึงตัดสินใจย้ายมาอยู่กับวีรชัยที่บ้าน และหวังว่าจะมีชีวิตที่ดีขึ้น เพราะเข้าใจว่าวีรชัยรวย วีรชัยพาทองประกายเข้ามาอยู่ในบ้าน และแนะนำให้แม่ของเขาว่าทองประกายคือเมียของเขา วีรชัยพยายามประสานช่องว่างระหว่างแม่ของเขากับทองประกายให้ชีวิตมีความสุข แต่เมื่อทองประกายได้มาเห็นชีวิตจริงของวีรชัยและแม่แล้ว เธอรับไม่ได้พ่อแม่ของวีรชัยเป็นแม่ค้าขายไก่ในตลาดสด วันหนึ่งแม่ของวีรชัยป่วย ทองประกายไปตามวีรชัยที่โรงแรม และได้เจอกับเสียบุญโดยบังเอิญ ทองประกายรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตที่บ้านของวีรชัย และไม่มีโอกาสได้ไปไหน ความสวยของทองประกายเข้าตาหนุ่มๆ แม้กระทั่งตีใหญ่เพื่อนของวีรชัยก็หลงเสน่ห์ เป็นนักเลงหัวไม้ที่ชอบมานั่งคุยกับทองประกาย จนทำให้วีรชัยเกิดความหึงหวง จนทะเลาะกันอย่างรุนแรง วีรชัยได้ออกจากบ้านเพื่อไปเคลียร์กับตีใหญ่ จนทำให้มีการต่อสู้กัน วีรชัยถูกตีใหญ่แทงจนตายคาที่ ด้วยความกลัวคดีเก่าที่เคยทำร้ายแม่ และพิสุทธิ์ก็ถูกรถชนตาย จึงทำให้ทองประกายต้องหนีอีกครั้ง ระหว่างที่ทองประกายเดินเตร่อยู่ในห้าง ซึ่งไม่รู้จะไปไหนจะเอายังไงกับชีวิตดี จนได้ไปเจอกับเสี่ยบุญ เจ้าของไนท์คลับจอมเจ้าชู้ เสี่ยบุญชอบทองประกายในทันที แต่ทองประกายไม่เล่นด้วย แต่ขอให้เสี่ยบุญหางานให้ทำทองประกายได้เข้ามาทำงานที่ไนท์คลับ และในไนท์คลับแห่งนี้เธอก็ได้เพื่อนที่ชื่อศรีวิไลที่คอยช่วยเหลือเธอ และยังมีศัตรูชื่อจันทรา ซึ่งเป็นโคโยตี้ดาวเด่นประจำไนท์คลับ ดูเหมือนว่าชีวิตของทองประกายน่าจะดีขึ้นแล้ว เพราะเธอมีทั้งงานทำมีทั้งที่พัก แต่เสน่ห์ความสวยของเธอยังคงนำความเดือดร้อนมาให้ ทองประกายเริ่มงานวันแรกก็มีเรื่องกับแขกซะแล้ว โชคดีที่ศรีวิไลเข้ามาช่วยไว้ได้ทัน วันต่อมาแขกคนเดิมก็ได้เข้ามาต้อแย่กับทองประกายอีก จนถึงขั้นจะฉุดทองประกาย โชคดีที่คุณมิตรน้องชายของเสี่ยบุญเข้ามาช่วยไว้ได้ทัน ทำให้ทองประกายปลื้มคุณมิตรมาก ถึงขั้นฝันหวานว่าได้แต่งงานด้วย คุณมิตรได้คบหากับทองประกายเพื่อหลอกใช้ ทองประกายยอมมีอะไรกับสารวัตรมิตร ซึ่งมีอารมณ์รุนแรงขัดต่อบุคลิก สารวัตรมิตรต้องการสมบัติของเสี่ยบุญเพื่อหวังผลประโยชน์และฮุบกิจการของเสี่ยบุญ สุดท้ายเสี่ยบุญและภรรยาคือคุณทิพย์ก็ถูกฆ่าตาย หลังจากนั้นสารวัตรมิตรก็เข้ามาอยู่เบื้องหลัง โดยให้จันทาเป็นผู้จัดการไนท์คลับ และยังให้ทองประกายขายตัวต่อไป ชีวิตไม่สวยหรูอย่างที่คิดทองประกายจึงหนีออกจากไนท์คลับมาได้ ต่อมานรินทร์เจ้าของผับเปิดใหม่ ชวนทองประกายมาทำงานด้วย ชีวิตใหม่ของทองประกายเริ่มต้นอีกครั้ง เมื่อเธอได้ทำงานที่ผับของนรินทร์ เธอได้รู้จักกับมนตราหัวหน้าวงดนตรี จากความใกล้ชิดก็เริ่มเปลี่ยนแปลงเป็นความรัก มนตราก็ได้เป็นผู้ชายคนใหม่ที่ก้าวเข้ามาในชีวิตของทองประกาย ขณะเดียวกันความสวยของทองประกายก็เข้าตาบีที แมวมองนักปั้นดารา ทองประกายสนใจขึ้นมาทันที แต่มนตราไม่อยากให้ทองประกายไปทำงานกับบีที ทองประกายได้ลาออกจากไนท์คลับของนรินทร์ ทองประกายจึงได้ย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านนรินทร์ในฐานะภรรยา ความเป็นศิลปินของมนตราบางครั้งก็มองโลกคนละแบบกับเธอ และมีการทะเลาะกันบ่อยขึ้น แต่ทองประกายก็ใจอ่อนทุกครั้งเพราะเธอรักมนตรามาก และในครั้งนี้มนตราได้ขอเธอจดทะเบียนสมรส และได้ให้ทองประกายไปเป็นนักร้องที่ไนท์คลับแห่งนั้นด้วย และแล้วความสุขก็อยู่ได้ไม่นาน หลังจากทั้งคู่ไปเที่ยวทะเลกลับมา เกิดอุบัติเหตุรถชนทำให้มนตราเสียชีวิต แต่ทองประกายรอด ถึงแม้มนตราจะตายจากไปหลายเดือนแล้ว ทองประกายก็ยังจมอยู่กับความเศร้า ปล่อยให้เวลาผ่านไปอย่างไร้จุดหมาย จนศรีวิไลมาเตือนสติให้ทำตามความฝัน ตอนนี้ศรีวิไลกำลังตั้งท้อง จึงชวนทองประกายไปอยู่ด้วยกัน ทองประกายได้เจอคุณบุญเทียม ซึ่งเป็นแมวมอง ปั้นนางแบบและดารา คุณบุญเทียมได้ชวนเธอไปถ่ายแฟชั่น เพื่อลงปกหนังสือชั้นสูง และผลักดันเธอให้เป็นนักแสดงระดับนางเอก คุณบุญเทียมได้พาทองประกายออกงานทุกวัน จนสื่อมวลชนขนานนามเธอว่าทองประกายแสด และทองประกายได้รู้จักแดมหรือดำเกิง หนุ่มนักเรียนนอก ซึ่งเป็นลูกเจ้าของบริษัทสร้างภาพยนตร์ แดมได้บอกทองประกายว่าจะสร้างภาพยนตร์เรื่องใหม่ และได้เช็คค่าตัวล่วงหน้าและสัญญาที่จะเป็นนางเอกหนัง ทองประกายตกลงและยอมพลีกายให้กับแดม แต่ทองประกายก็ถูกตลบหลังจนชื่อเสียงป่นปี้ จากดาวรุ่งกลายเป็นดาวร่วงทันที เธอถึงขั้นคิดจะฆ่าตัวตาย แต่ศรีวิไลมาช่วยไว้ได้ทัน ศรีวิไลได้คลอดก่อนกำหนด เธอเสียเลือดมาก ทำให้ต้องสิ้นใจตาย และไม่ทันได้ปลื้มกับลูกชายที่เกิดมา ทองประกายได้กอดลูกชายของศรีวิไลไว้ เธอสัญญาว่าจะดูแลลูกชายของศรีวิไลต่อไปให้ดีที่สุด วันหนึ่ง เจ้าของห้องเสื้อชื่อดังให้งานเดินแบบเธอบ่อยๆ ได้เข้ามาเสนองานให้ทองประกาย ด้วยการไปเป็นเด็กเจ้าสัว แต่ทองประกายปฏิเสธ ทองประกายได้ขอนรินทร์ให้เธอกลับมาทำงานที่ไนท์คลับ เมื่อเวลาผ่านไปชีวิตของเธอก็พลิกผันอีกครั้ง เมื่อจู่ๆแดมก็โผล่มาพร้อมกับน้องสาวของนรินทร์ทะเลาะกันใหญ่โตจนทำให้ทองประกายตัดสินใจลาออกจากไนท์คลับของนรินทร์อีกครั้ง ทองประกายจึงตัดสินใจไปเป็นนางแบบอีกครั้ง เพื่อหาเงินที่จะเลี้ยงลูกของศรีวิไล ทองประกายได้เจอกับโรมหนุ่มหน้าใสที่ทำให้ทองประกายหวั่นไหวอีกครั้ง แต่ดาราไม่ชอบใจนักที่ทั้งคู่สนิทกัน เพราะว่าดาราทั้งรักทั้งหวงหนุ่มรุ่นน้องคนนี้มาก วันหนึ่งดาราชวนทองประกายไปดูที่ดินที่ต่างจังหวัด ทองประกายต้องค้างคืน โรมโทรหาเธอ เพราะเห็นว่าเธออาจจะเล่นด้วย แต่ทองประกายปฏิเสธ ต่อมาดาราได้แนะนำทองประกายให้รู้จักท่านประจักษ์ ท่านประจักษ์เป็นรัฐมนตรีหนุ่มใหญ่ เกิดความสนใจทองประกายตั้งแต่แรกพบ ท่านประจักษ์เป็นสุภาพบุรุษทั้งรักทั้งหลงทองประกาย และในที่สุดท่านประจักษ์ก็รับเลี้ยงดูทองประกายอย่างจริงจัง ต่อมาคุณหญิงภรรยาของท่านเสียชีวิตลง จึงให้ทองประกายย้ายเข้ามาอยู่ในบ้าน พร้อมกับลูกชายของศรีวิไล พร้อมกับจดทะเบียนสมรสกับทองประกาย เป็นภรรยาถูกต้องตามกฎหมายของท่าน ทองประกายได้เป็นคุณหญิงด้วยอายุเพียง 20 กว่าๆวันต่อมาทองประกายตกใจแทบเสียสติเมื่อรู้ว่าพ่อแท้ๆของลูกของศรีวิไลมาเอาลูกชายไปอยู่ด้วย หัวใจแทบสลายเพราะเธอรักของเธอมาก และวันหนึ่งโรมมารอทองประกายอยู่หน้าบ้าน คิดว่าจะเอาเรื่องในอดีตของเธอมาแฉ แต่คนที่พบเป็นดารา ทั้งคู่ทะเลาะกัน ดาราหลวงปืนออกมายิงโรมจนเสียชีวิต เมื่อดาราเห็นทองประกายจึงโกรธที่ดาราแย่งโรมไปจากเธอ จึงเหนี่ยวไกปืนจะยิงทองประกาย แต่คนที่ถูกยิงกลับกลายเป็นท่านรัฐมนตรีประจักษ์ที่เข้ามารวบตัวทองประกายให้พ้นวิถีกระสุน ท่านรัฐมนตรีสิ้นใจในอ้อมกอดของทองประกาย ส่วนดารารีบขับรถหนีไปจนรถคว่ำเสียชีวิต หลังจากที่ท่านรัฐมนตรีประจักษ์เสีย ทนายความได้ส่งเอกสารมาให้ทองประกายพร้อมกับกุญแจตู้เซฟ ทองประกายมองดูอย่างนิ่งเฉย ทนายความบอกว่านี่เป็นพินัยกรรมบางส่วนที่ท่านใส่ชื่อคุณไว้ และกุญแจตู้เซฟของธนาคารที่เก็บเครื่องเพชรทั้งหมดของคุณหญิง ท่านก็ได้แจ้งเปลี่ยนเป็นชื่อของคุณไว้แล้วเช่นกันตามกฎหมาย คุณเป็นภรรยาที่ถูกต้อง ผมจะแต่งตั้งคุณเป็นผู้จัดการมรดก ทรัพย์สมบัติทั้งหมด ถ้าไม่มีใครมาแย่ง ทุกอย่างก็ตกเป็นของคุณ ทองประกายถามว่าท่านมีญาติที่ไหนหรือเปล่า เท่าที่ผมทราบไม่มีครับ ทองประกายหยิบเอกสารขึ้นมาดูด้วยสีหน้าที่เรียบเฉย และรู้ว่าจากนี้ต่อไปชีวิตของเธอคงไม่ต้องดิ้นรนอะไรอีกแล้ว ทองประกายคิดถึงแม่จะรับแม่มาอยู่ด้วยกัน แต่แม่ไม่ยอมมา แม่ยังเหมือนเดิม ขับไล่ทองประกายเหมือนที่เคยออกจากบ้านมาอย่างไร้จุดหมาย คนขับรถขับรถมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ ทองประกายนั่งนิ่ง น้ำตารินไหล ราวกับไม่มีวันหยุด เมื่อกลับมาถึงคฤหาสน์หรู ทองประกายนึกถึงเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาในชีวิต นึกถึงสิ่งที่เธอดิ้นรนมาตลอด จนกระทั่งเธอมีครบทุกอย่าง แต่ไม่มีใครอยู่เคียงข้างเธอเลย แล้วสิ่งที่ฉันไขว่คว้ามาตลอดในชีวิต จะมีประโยชน์อะไร ถ้าต้องอยู่คนเดียวแบบนี้ ทองประกายยืนโดดเดี่ยวตามลำพังในคฤหาสน์ใหญ่ และเรื่องราวของทองประกายแสดก็จบลงเพียงเท่านี้ ติดตามรับชมละครทองประกายแสดได้ทางช่องวัน ในวันพุธพฤหัสเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับฟังค่ะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขกับการชมละคร สวัสดีค่ะ